ขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์กฤษนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเขียนข้อสอบนะครับ ต้องเขียนให้ได้ที่มานะนี่คือจุดหมายหลักเลยจำไว้เลยถ้าข้อสอบบรรยาย ต้องที่มาหมายถึงว่าประวัติศาสตร์ของเรื่องนั้นมันเป็นอย่างไร องค์ประกอบ นะที่ครูหมูพูดไปเมื่อช่วงเมื่อกี้องค์ประกอบ อธิบายเห็นว่าที่มาอย่างไร มีองค์ประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างเช่นดนตรีโนราประกอบด้วยโบกด้วยฉิ่งด้วยทับด้วยกลองว่าไป กลองหมายถึงอะไรมีที่มาอย่างไรรายละเอียดลงไปแล้วก็บทบาทหน้าที่ โนรามีหน้าที่อะไรมีบทบาทหน้าที่อะไรในสังคม ดนตรีโนรามีบทบาทอย่างไร แล้วก็วิวัฒนาการเพื่อเริ่มต้นดนตรีมันมีสี่ชิ้นมีดนตรีเครื่องสี่เครื่องห้าปรับปรุงมาวิวัฒนาการมาเรื่อยอธิบายเห็น แล้วก็ คุณค่าทางความงาม เราฟังดนตรีหนังตะลุงแล้วฟังดนตรีโนราแล้วฟังดนตรีรองแงงแล้วไปดูศิลปกรรม ในด้านศิลปะแล้ว มีคุณค่าทางความงามอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรเขียนมา ในแต่ละเรื่องแต่ละหัวข้อที่เราเลือกจะเขียนก็เขียนมาในสิ่งหนึ่งที่มา องค์ประกอบวิวัฒนาการ คุณค่าทางความงามและก็ประโยชน์ ที่ได้รับจากสิ่งนั้นๆนะครับนั่นคือแนวในการเขียนข้อสอบนะครับ อาจารย์กฤษ ได้ฝากไว้ในหลายๆเรื่องนะครับ จำแล้วก็นำไปคิดนั่นคือแนวข้อสอบทั้งนั้นนะครับ ก่อนที่จะให้เราได้ซักถาม ช่วงนี้ก็จะให้เวลาอาจารย์สั้นๆสรุป รอบหนึ่งสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวให้เราซักถามเราจะซักถามอะไรก็เตรียมคำถามไว้นะครับ จะถึงหน้าที่ของเราแล้วเดี๋ยวให้เราคุยแล้วจะให้เราคุยจะให้เราพูดแล้วเราเตรียมไว้นะครับตรงนี้ขอเชิญอาจารย์ไว้ที่ครับ
ค่ะก็ รอบสุดท้ายใช่ไหมคะแซงคำชอน เออ ครูนั่งปัดสายตาดูนะช่วงที่ฟังอาจารย์พูดกันเนี่ยนะคะ ครูว่าวิชานี้ไม่น่าจะยากกับพวกเราเลยเนาะ เพราะว่าดูรูปลักษณ์ภาพรวมแล้วพวกเราก็ หน้าบ้านๆเนาะ ก็ คิดว่าเราน่าจะเข้าใจวิถีชีวิต นะของ ท้องถิ่นบ้านเราได้ดีพอสมควรเนาะ พูดถึงอาจารย์จรพูดถึงโนราหนังตะลุงอะไรเงี้ยครูว่าเราคงนึกภาพออก แต่ประเด็นนะคะประเด็นอยู่ที่ว่า เรารู้จักมันแล้วเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงมันได้หรือเปล่า นะคะเจตนาของวิชานี้นะคะก็คือต้องการให้เราเห็นภาพของการเชื่อมโยงทั้งสามศาสตร์ นะคะเพื่อที่เราจะได้สานต่อเมื่อเรียนสูงขึ้นไป นะคะอย่างเช่นรุ่นพี่ เมื่อเขาเรียนเขาศึกษาเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้เรื่องดนตรีพื้นบ้านเรื่องหัตถกรรมพื้นบ้านอะไรเงี้ยเขาสามารถไปคิดค้นท่ารำระบำต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือจุดที่ เอ่อเป็น concept ที่อยากให้เราได้จากวิชานี้เป็นฐานความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า อย่างเช่นโนราเนี่ย ก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องของลีลาท่ารำเนี่ยก็คือนาฏศิลป์ นะคะดนตรีก็ต้องไปคิดจังหวะทำยังไงให้มันสอดคล้องกับท่ารำ นะคะถ้าไปทำตีจังหวะเนิบนาบเหมือนกับทางภาคเหนือมันก็ไม่ได้มันรำไม่ได้อารมณ์ใช่ไหม ศิลปะคิดอะไรก็คิดเรื่องของการร้อยลูกปัดสีสันทำไงให้มันดูสะดุดตา นะคะซึ่งอันนี้มันจริงๆมันก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นมาก่อนแต่ว่าคือผู้ได้เห็นความเชื่อมโยง นี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่า สังคมมันเปลี่ยนแปลงไป ใช่ไหมคะ เราจะไปสืบทอด เจตนารมณ์ทั้งหมดจากภูมิปัญญาดั้งเดิมมันก็คงอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องมีการประยุกต์ใช้ นะแล้วเราจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ในวงการการแสดงอะไรก็จะมีการปรับเปลี่ยน ให้มีรูปแบบหลากหลายขึ้นใช่ไหมคะอย่างเช่นมีเรื่องระบำต่างๆซึ่ง มันมีสีสันนะน่าสนใจ ในกลุ่มคนระดับหนึ่ง นะคะที่อย่างเช่นงานที่มันไม่ต้องอาศัยเวลานานอย่างเงี้ยนะก็ต้องคิดระบำออกมา มันก็ต้องชม นาฏศิลป์นะคะว่าก็มีระบำเยอะแยะเลยในยุคหลังๆนะที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศก็อย่างเช่นระบำหม้อ ระบำปั้นหม้อค่ะเพราะนั้นเนี่ยเห็นว่า จากเราดูลีลาของการไล่รำเนี่ยเราก็รู้เลยว่าคนคิดเนี่ยศึกษาข้อมูลไม่ได้ไม่ได้แบบกวาดเดาเองเพราะมันจะต้องมีลาท่าเหมือนกับกำลังปั้นหม้ออะไรใช่ไหมหม้อเสร็จแล้วก็เอาทูนหัวเดินไปอะไรเงี้ยมันมันก็จะมีลีลาของมันหรืออย่างบาติกระบำบาติก มันก็มี นะคะก็เขาก็จะมีลีลาของการเขียนลายนะศิลปะก็ดูแลเรื่องลวดลายมันบาติกเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอายของทางภาคใต้ตอนล่างอยู่มันจะเห็นว่าดนตรีก็จะเป็นแนวไป ในแนวทาง น่าคล้ายๆอิทธิพลที่ได้รับมาจากมาเลเซียอะไรเงี้ยนะก็เป็นแนว มันมันก็จะสอดรับกันอันนี้คือสิ่งที่จะชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของงานชิ้นนั้นๆนะคะนักศึกษาก็ จะต้องพยายามวิเคราะห์ตรงนี้ให้ได้นะคะแล้วก็ ต้อง คิดสร้างสรรค์ด้วยว่าถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเราศึกษาตัวนี้มาเนี่ยเราจะเชื่อมโยงมันอย่างไร แล้วนำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับสังคมสังคมปัจจุบันได้อย่างไร นะคะนี่ก็ขอฝากไว้ส่วนรายละเอียดนะคะครูคงไม่พูดลึกนะคะเพราะเรามีเวลาน้อยก็ ครูให้พี่เขาขึ้นเว็บไซต์ไว้แล้วนะคะก็จะมีเนื้อหาเรื่องของศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้เรื่องของศิลป ศิลปะและวัฒนธรรมไทยแล้วก็วิวัฒนาการ นะคะของหัตถกรรมพื้นบ้านก็ไปอ่าน ในเว็บไซต์ของคณะครูอีกทีนะคะนักศึกษาก็ต้องพยายามค้นคว้าคิดว่ารุ่นนี้ไม่น่าจะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ มีถ้ามีก็คงว่าไม่ถึงเพราะดูจากการส่งงานนะคะก็แต่ก็มีอยู่บางคนมีมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่ไม่ส่งรู้สึกจะเป็นดนตรีสากลอะไรประมาณนี้นะคะค่ะก็ ก็คงสรุปสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะคะ
ครับขอบคุณอาจารย์น้อยทิพย์นะครับ สิ่งที่อาจารย์น้อยทิพย์ไม่เป็นห่วง